ในปีที่แล้วก็เป็นเรื่องของการวางแผนนะครับเรื่องของการที่เราวางว่ามันต้องมีทั้งพลังงานแบบดั้งเดิมและพลังงานแบบใหม่บนโลกนี้แล้วเราก็เห็นได้ชัดเจนว่า จาก policy ของโลกที่ออกมาตอนนี้มันก็ยังสำคัญแล้วก็ตามแผนที่เราวางไว้นะฮะ ปีนี้ก็จะเป็นปีของ execution นะฮะปีของการ ดำเนินการแผนนะครับเราก็ได้ เตรียมตัวแล้วก็เตรียมคนไว้เรียบร้อยนะครับในการจะ execute ตัวนี้ ก่อนอื่นพูดถึง ก่อนที่เราจะพูดถึงแผนเราเนี่ยเราควรจะพูดถึงภาพใหญ่ก่อนใช่ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้นในในโลกบ้างตอนนี้ก็ทุกคนก็คงได้ยินเรื่องของ อเมริกานะครับทุกคนคงได้ยินเรื่องของ oil and gas แอล เอ็น จี ในอเมริกาที่น่าจะเป็น น่าจะเป็น กลายเป็นทำให้ ยู เอส เนี่ยใหญ่กลับมาใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นมานะเรื่องนี้เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Digital Infra เนี่ยเรื่องของ Data Center ก็เป็น Hot Topic มากๆนะครับซึ่ง ซึ่งมันเราเราได้ยินบ่อยเราได้ยินทุกวันเลยเรื่องนี้แต่จริงๆมันมันเป็นเทรนด์ที่มาจริงๆนะครับแล้วก็มันเป็นเทรนด์ที่ใช้พลังงานอย่างมากนะครับเราก็มี ได้ position ตัวเองในการที่จะ capture upside ตัวนี้นะครับในในประเทศอเมริกาและในในประเทศเอเชียด้วยครับ เราก็มีเรื่องของ คอป ยี่สิบ คอป ยี่สิบแปด นะครับว่า เรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยก็ยังเป็นกำลังสำคัญในการที่จะมา balance ส่วนที่เป็นเรื่องของพลังงานเรื่องของ demand พลังงานนะครับ เราจะเห็นได้ว่าทรัมป์คุณทรัมป์เนี่ยขึ้นมาอยากจะแก้หลายๆปัญหานะครับแก้เรื่องราคาพลังงานแก้เรื่องสงครามใช่ไหมครับ อยากจะเป็นผู้ผลิต แอล เอ็น จี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีเรื่องของ Super Power เอ ไอ ใน ยู เอส นะครับเรื่องของ ถ้าพูดถึงจีนเนี่ยจีนก็อยากจะกลับมาทำเป็นโฟกัสที่ domestic play นะครับ อย่างอย่างไรก็ตามผมว่าเทรนด์พวกนี้บ้านปูเราอยู่ใน position ที่ดีนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมว่าคำที่มันน่าจะเป็นเป็นโฟกัสที่สุดเนี่ยมันคือเรื่องของ reliability ของพลังงานนะครับซึ่งบ้านปูเราก็อยู่ใน ทุกประเภทของพลังงานอยู่แล้วตั้งแต่พลังงานแบบดั้งเดิมครับไม่ว่าเป็นแก๊สหรือเป็นถ่านหินนะครับหรือพลังงานสะอาดที่ทางคุณสิริพรในบ้านปูควบคุมอยู่นะครับ ถ้าเราพูดถึง vision นะครับถ้า มองในตัวเลขเนี่ย เรามองว่า เราอยากจะโต portfolio ของบ้านปูเนี่ย หนึ่งจุดห้า เท่าของ EBITDA นะครับตัวเลขนี้ก็จะ translate ไปเป็น EBITDA ที่เกิน สองพัน ล้านเหรียญนะครับ เรามีเป้าที่จะลด EBITDA จากถ่านหิน เหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่าทางขวาเนี่ยเราก็ยังมีสาม flagship หรือสาม pillar ที่สำคัญในการเจริญเติบโตของบ้านปูเราจะเน้นเรื่องกระแสเงินสดอย่างมากนะครับเรื่องของ next gen mining นะเรื่องของ gas เรื่องของ power เรื่องของ carbon capture คือการกักเก็บคาร์บอนเนี่ยฮะเราก็มีโปรเจกต์ใหม่มา present ในวันนี้นะครับเรื่องของ carbon capture ด้วย Renewables Plus ก็เป็นเรื่องของอนาคตการลงทุนพลังงานสะอาดไม่ได้เป็นเอ่อเอ่อ supply chain ของพลังงานสะอาดมันยาวมากครับเราก็มีจุดโฟกัสว่าแบตเตอรี่น่าจะเป็นส่วนสำคัญในการลงทุนในพลังงานสะอาดนะครับ เอ่อ ถ้าหน้าถัดไปนะครับ ส่วนของ Energy Symphonics ถ้าทุกคนจำกันได้นะครับ จะมีอยู่ สี่ pillar นะครับหนึ่งคือเรื่องของ decarbonization นะครับ การที่เรา set net zero target ในปี สองพันห้าสิบ ไว้แล้วนะครับ เราก็มองเรื่องนี้ยังสำคัญ ถึงแม้กระทั่ง ถึงแม้ว่า policy ของ ยู เอส จะเปลี่ยนไปในระดับหนึ่งนะครับ เราก็คงยัง commit เรื่องของ decarbonization เพราะเรามองว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยมันคือต้นน้ำของหลาย ๆ industry ใช่ไหมครับ ถ้าพลังงานเราไม่ลดคาร์บอนเนี่ยหลาย ๆ industry อื่น ๆ ก็จะลดคาร์บอนไม่ได้นะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเราได้ตั้ง short term target ไว้แล้วในปี สองพันสามสิบเนี่ยเราจะลดคาร์บอนอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของกลุ่ม pillar ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ เนี่ย pillar ที่ สอง ก็คือเรื่องของ Gas Power ซี ซี ยู เอส นะครับ เรามองว่าตัวนี้เป็นสูตรสำเร็จนะครับ การที่เราผสมผสานพลังงานจากแก๊สขุดแก๊สขึ้นมา นำไปใส่ในโรงไฟฟ้าแก๊สนะครับ แล้วก็กักเก็บคาร์บอนจากแก๊สตัวนี้ก็ทำให้แก๊สของเราเป็น net zero ได้นะครับ เรื่องของ Renewables Plus นะครับเรามองเรื่องของการลงทุนพลังงานสะอาดที่มี return สูงมากขึ้นนะครับ เรื่องของ Battery Energy Storage หรือการที่เราไปตั้งลูกแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆเนี่ยไปกักเก็บชาร์จแล้วก็ discharge ไฟ ในตลาดไฟที่เป็นตลาดเสรีเนี่ยก็ถือว่าเป็น return ที่มันดีขึ้นสำหรับบ้าน ส่วนผมว่าที่มันสำคัญในหน้านี้คือ key objective ครับ เราได้ตั้ง target มาแล้ว เราได้ตั้งแผนมาแล้วใช่ไหมแต่ objective ของปีนี้ของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราจะเน้นอยู่ สี่ เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ operation กับ cost excellence นะครับ เรื่องนี้ก็คือการที่เราก่อนที่เราจะไปลงทุนอย่างอื่นเนี่ยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถสร้าง value เพิ่มได้อีกนะครับ เราก็ commit เรื่องของการลด cost ในทางด้าน mining ทางด้านแก๊สทางด้าน power ไปทั้งหมดในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ในผลของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราก็ได้ achieve แผนที่เรา commit ไว้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยการที่เราวาง make sure ว่า capital structure เราแข็งแกร่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง มีเรื่องของเงินทุนกับเทียบกับ กับหนี้ที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ Portfolio optimization คือการปรับเปลี่ยน portfolio ให้เป็น lower carbon นะครับ เรื่องของ capital allocation เนี่ยก็คือการที่เราอยากจะ refocus การใช้เงินหรือ capex ของเราไปในส่วนที่มี higher return แล้วก็สร้าง value ได้มากขึ้นนะครับก่อนอื่นไปตรงนั้นเนี่ยอยากจะ remind ทุกท่านเรื่องของ structure ของบ้านปูว่าเราอยากจะ unlock ตัวนี้อย่างไรนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ย เราจะมีอยู่ สี่ pillar ครับทางด้านซ้ายก็คือเรื่องของ next gen mining ครับ เรามี entity ที่ list อยู่ที่อินโดนีเซียนะครับชื่อ ไอ ที เอ็ม จี นะครับ entity นี้ก็จะเป็น entity ที่ลงทุนในพวกเหมืองถ่านหินนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ล้านตันต่อปีนะครับ เราก็กำลังดูถึงเรื่องของ strategic mineral เรื่องของ nickel นะครับ มี Centennial ที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ มี China Coal มี สองเหมืองนะครับ เกาเหอกับเฮอร์ปี้ สองหมื่นนี้เราถือเป็นเอ่อเป็น minority นะครับ แต่ก็เป็นถือว่าเป็น active minority นะครับแล้วก็สามารถทำเงินขึ้นมาได้อย่างมากนะครับ Mongolia Coal เราก็เริ่มจะผลิตแล้วนะครับภายในในปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้นะครับนั่นก็เป็นส่วนของ mining นะครับ ส่วนของแก๊สเนี่ยเรามีบริษัทชื่อ บี เค วี ที่เราไป list ในตลาดเอ่อ ยู เอส นะครับเอ่อซึ่ง list ไปเมื่อเดือน September นะครับ ตอนนี้ก็ธุรกิจทำเรื่องของแก๊ส Power และ ซี ซี ยู เอส ทั้งหมดครับ ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็น new story ของบ้านปูอย่างมากตัวหนึ่งเลยนะครับ การที่เราเอ่อไปธุรกิจที่ lower carbon ด้วย แล้วก็สร้างกระแสเงินสดได้ดีนะครับ เอ่อ ตรง power เนี่ยก็เป็นเรื่องของบ้านปู power เรามีโรงไฟฟ้าถ่านหินอยู่ สาม โรงนะครับเอ่อที่จีนที่เอ่อที่ลาวและที่ที่ไทย บี แอล ซี พี นะครับ เอ่อโรงใหม่ที่เราไปลงทุนมาคือที่อเมริกานะครับ Gas Fire เป็น Temple วัน and ทู นะก็เหมือนเป็น เป็นโรงไฟฟ้าแก๊สแบบ Twin Tower นะครับเอ่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็น เอ่อ contract แบบ merchant market นะครับไม่ใช่แบบเหมือนเหมือนเหมือนเมืองไทยที่เป็น พี พี เอ นะครับเราสามารถทำเรื่องของ upside ทำเรื่องของการเทรดไฟได้นะครับ เอ่อส่วนด้านขวาก็เป็นเรื่องของ renewables ทั้งหมดนะครับพลังงานสะอาดใต้ภายใต้บ้านปู Next นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเอ่อเรื่องของ บี เค วี เราก็ ไอ พี โอ ไปเราได้ proceed กลับมาหรือได้เงินกลับมาเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเราเอาไปคืนหนี้เพื่อทำให้ตัวเรา flexible มากขึ้นในการที่เราจะโตในอนาคตนะครับ เราได้มีการ divest non-core asset ไปนะครับ ชื่อ Chaffee Corners กับ Chelsea ที่อยู่ที่เพนซิลเวเนียนะครับ เอ่อถ้าทุกคนจำได้ที่ ยู เอส เราจะมี operation อยู่ สอง ส่วนนะมีที่ Marcellus ที่อยู่ที่เพนซิลเวเนียกับที่ Texas ที่เราใหญ่เนี่ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆ Texas นะครับ ตอนนี้เราอยากจะโฟกัสใน Texas เพราะเรามองว่าเรา scale ได้นะครับ แล้วก็เอ่อ asset ตรงนั้นมัน margin ดีกว่า เราเลยเอ่อ divest ตรงนั้นออกไปเพื่อมาโฟกัสในจุดที่เอ่อเป็นส่วนที่เราสามารถ scale ได้จริงๆนะครับ ในเรื่องของ growth ของ บี เค วี เนี่ยก็จะมี ซี ซี ยู เอส นะครับ เรามีโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่า Eagle Ford นะครับ ตัวนี้ก็จะกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณ เก้าหมื่น ตันต่อปีนะครับ เรามี สาม โปรเจกต์แล้วนะครับ โปรเจกต์แรกชื่อ Barnett Zero แสนแปดหมื่น ตันต่อปีนะครับ โปรเจกต์ที่ สอง ชื่อว่า Cotton Cove สี่หมื่น ตันต่อปี เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่ สาม ครับ ซึ่งยังมีอีกเยอะครับใน pipeline ที่เราจะสามารถเอามาเล่าให้ฟังในในวันข้างหน้านะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นเรื่องของ power กับพลังงานสะอาดทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้คือ เจ วี ที่ ยู เอส เนี่ยเป็นตัวสำคัญในการ capture upside ที่ ยู เอส นะครับ เรื่องของพลังงานที่มันโตขึ้นมากๆที่ ยู เอส ใน Texas เนี่ยเรื่องของการที่เราสามารถ feed ไฟให้กับ Data Center ได้ด้วยนะครับใน ยู เอส เรื่องของ renewables กับ BESS นะครับ เรามีโปรเจกต์ใหม่ในญี่ปุ่นนะครับ ที่กำลังจะ ซี โอ ดี ภายในเดือนมิถุนายนนี้ครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ ห้าสิบแปด เมกะวัตต์อาวนะครับ คือ business model คือการกักเก็บพลังงานแล้วก็ dispatch พลังงานนะครับ ที่ญี่ปุ่นก็จะมีราคาไฟที่ขึ้นขึ้นลงลงตาม demand supply ใช่ไหมในในวันนะครับเราก็สามารถชาร์จไฟได้ในราคาที่มันถูกขายไฟได้ที่ราคาที่มันแพงก็เป็น arbitraging ครับ และเราเพิ่งได้ อีกสองโปรเจกต์มาในญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทางรัฐบาลเขาให้โปรแกรม subsidy มานะครับ เราก็ได้มาสองโปรเจกต์ โปรเจกต์ละประมาณ ร้อย เมกะวัตต์อาวก็ถือว่าเป็น success ของบ้านปูที่ญี่ปุ่นอย่างมากนะครับ ส่วนไฮไลท์ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรายังถือว่าทำกระแสเงินสดได้ดีนะครับ ในเชิง revenue เนี่ยเราได้ ห้าจุดหนึ่ง billion ดอลลาร์นะครับ EBITDA เนี่ยยังทำได้ดีนะครับ หนึ่งจุดสาม billion ดอลลาร์ ราคาถ่านหินราคาแก๊สที่drop ลงมาในปี สองพันยี่สิบสี่ เทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเรายังถือว่าทำ EBITDA ได้เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราสามารถลด cost ได้อย่างดีมากๆที่ผมกล่าวไปนะครับทั้งเรื่องของ mining ทั้ง power ทั้งแก๊สทั้งหมดเลยครับเราเรา execute ตรงนี้ได้อย่างดีมากๆนะครับ ส่วนใน ตัว operation ของ net profit เนี่ยเราก็มีผลกระทบจาก เอฟ เอ็กซ์ ที่เข้ามานะครับแล้วก็ผลกระทบจากการที่เรากำลัง refocus แผนมาในส่วนที่เราคิดว่าสำคัญ ส่วน net ดี อี เนี่ยก็คือตัว parameter ที่สำคัญว่าเรายังมี กระสุนในการโตได้มากแค่ไหนนะครับในอนาคตก็ยังถือว่าอยู่ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ในเชิง อี เอส จี เนี่ยเราก็เน้นมาตลอดนะครับ เราเป็นบริษัท ถือเป็นบริษัท mining ในโลกที่น้อยนะครับที่ได้ เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอส จี Rating A นะครับ เราก็ภูมิใจตรงนี้มากๆนะครับ รวมถึง Dow Jones Sustainability Indices นะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะปีที่แปด ปีที่เก้าแล้ว ถือว่าเราเน้นมากๆนะเรื่อง อี เอส จี ก็ ก็พยายามจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใน ช่วงตลาดที่ค่อนข้างเป็นขาขึ้นของพลังงานแล้วกันนะครับ พลังงาน demand มันขึ้นไปเยอะมากนะครับ แล้วก็เรายังมุ่งเน้นเรื่องของการ balance ระหว่าง traditional แล้วก็ new energy นะครับเพราะบ้านปูเราเรามุ่งเน้นการที่เราอยู่ใน หลาย ๆ ประเทศที่เป็น เป็นฟันเฟืองหลักและกันของ energy transition นะครับอย่างเช่นอินโดนีเซีย ยู เอส ที่ประเทศจีน หรือใน Southeast Asia ก็ตามเนี่ยล้วนแต่เป็นประเทศที่ผมคิดว่าขับเคลื่อนเรื่องของ transition พลังงานได้อย่างยิ่งนะครับ เรามีทั้งการที่เรา เพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจหลักของเรานะครับที่เป็น existing operation ด้วยอย่างที่คุณแจ็คกล่าวไปนะฮะเรามีทั้งดูถึงภาพ growth ที่เราโฟกัสมากขึ้นในเรื่องของแก๊สในเรื่องของ power ในเรื่องของ ซี ซี ยู เอส นะฮะแล้วก็คุณชอนก็ได้เล่าในเรื่องของการที่เรามีโปรเจกต์ BESS ที่มากขึ้นด้วย แล้วก็เราจะมีมากขึ้นอีกในอนาคตนะครับ ก็เน้นภาพประมาณนี้ครับในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ยังคงมุ่งเน้นเรื่องของการที่เราเสริมเรื่องของ Energy Symphonics แล้วก็สุดท้ายเกี่ยวเรื่องของ Decarbonization เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเว้นนะฮะเรายังมุ่งมั่นที่จะลดคาร์บอนในปี สองพันสามสิบ นะครับ แล้วก็ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ